บทชู้ก็ทำถึงเกิน สีหน้ารอยยิ้มและแววตาทรงพลังของฟิล์มธนภัทรเห็นแค่นี้ดูก็รู้เลยว่ากระหายในอำนาจมากแค่ไหน แต่บอกได้เลยว่ารอยยิ้มนอกจอของฟิล์มธนภัทรต่างจากในจอลิบลับมาก ซึ่งรอยยิ้มของฟิล์มเรียกได้ว่าหล่อทำลายล้างสุดๆ ช่างเป็นผู้ชายที่เหมาะสมกับประโยคที่ว่าแค่เห็นเธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย
ตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้
โมเมนต์ยิ้มให้กับแฟนคลับก็ดูละมุน มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด ช็อตจังหวะที่หันมายิ้มให้กับแฟนคลับคุณยายวัย 91 ดูแล้วอบอุ่นหัวใจไม่น้อย และก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก แต่เห็นหล่อๆยิ้มใจละลายแบบนี้ สถานะหัวใจไม่ว่างแล้วนะคะ ยอมรับแบบแมนๆว่ามีคนคุยอยู่แล้วเป็นสาวนอกวงการ โดยที่ทั้งคู่ก็รู้จักกันมานาน แต่ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่รีบเปิดตัว เพราะอยากจะโฟกัสกับเรื่องงานเป็นหลัก แต่เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาก็พร้อมที่จะเปิดตัวแน่นอน
ก็ไม่รีบครับ ก็รู้จักกันมานานแล้วก็เรื่อยๆครับ ก็รู้จักกันมาก่อนคือเราก็ผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร อ๋อเดี๋ยวถึงเวลาถึงเวลาเดี๋ยวก็คงเห็นเองแหละ
เห็นเป็นผู้ชายที่เหมาะสมกับรอยยิ้มกระชากใจแบบนี้ ก็อยากจะพามาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น ฟิล์มธนภัทรเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปีพ.ศ. 2536 ปัจจุบันอายุ 31 ปี หนุ่มฮอตชาวจังหวัดสระบุรี อดีตเคยทำอาชีพเป็นสจ๊วตก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นนักแสดง ซึ่งฟิล์มก็ได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงมาแล้วในหลายบทบาท ซึ่งกว่าจะมาเป็นฟิล์มธนภัทรนักแสดงหนุ่มผู้มากไปด้วยความสามารถที่อินทุกบทบาทจนผู้ชมต่างเทใจให้ในความทุ่มเทด้วยใบหน้าอันหล่อเหลาและรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์จนกลายมาเป็นขวัญใจสาวๆ
ว่าเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลง
ฟิล์มเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงโฆษณาและเป็นนายแบบมาก่อน รวมถึงยังเคยเข้าประกวด Dutchy Boy and Girl เมื่อปี 2556 ต่อมาหลังจากเรียนจบเขาก็ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ควบคู่ไปกับการเป็นนักแสดง และก็ได้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว จนได้รับเลือกให้แสดงในละครเรื่องแรกอย่างรักฝุ่นตลบ ก่อนจะก้าวเข้ามาเซ็นสัญญาในช่องวัน และยังแจ้งเกิดในบทคุณบอสวสินทร์ในละครเรื่องเมีย 2018 จนหลายคนนั้นอดแซวไม่ได้ว่าเจ้าตัวเป็นพระเอกที่ฮอตข้ามหน้าข้ามตาซุปเปอร์สตาร์รุ่นพี่ไปจริงๆ แถมล่าสุดในบทวามนซีรีส์แม่หยัวก็ทำถึงเกิน บอกเลยว่าตีบทแตกร้ายสุดๆ จนคนดูต้องยกนิ้วให้ เรียกได้ว่าเป็นผลงาน masterpiece อีกเรื่องของหนุ่มฟิล์มเลยจริงๆ เล่นดีจนคนเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง แถมเจ้าตัวดีใจไม่น้อยที่คนเกลียด แถมยัง happy ที่คนอินในบทวามน ทั้งยังยอมลงทุนปั้นซิกแพคเผยร่างทองเพื่อให้สมบทบาทหนุ่มหล่อกล้ามแน่น
I'm vanilla, baby. I'll choke you, but I ain't no killer, baby. She 28.
เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอยกให้หนุ่มฟิล์มเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพของช่องจริงๆเลยล่ะค่ะ